เป็นที่ทราบกันดีว่าบุ๋มปนัดดาแม่ทัพใหญ่แห่งองค์กรทำดีเดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาโดยตลอด แต่ล่าสุดเจ้าตัวโดนมิจฉาชีพหลอกให้ช่วยเหลือทั้งที่ความจริงแล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยงานนี้ทำให้บุ๋มสุดทนออกมาโพสต์เรื่องราวเตือนภัยว่ามีน้องคนหนึ่งทักมาและขอความช่วยเหลือแจ้งว่าที่บ้านมีคนติดโควิด สิบเก้า พร้อมส่งเลขบัญชีมาให้แต่พอตรวจสอบกลับไม่มีเคสนี้ทราบจากชาวบ้านว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นมิจฉาชีพเพราะไม่ได้มีคนป่วยจริงๆถ้าหากใครหลงเชื่อโอนเงินมาก็จะนำเงินไปจัดปาร์ตี้ ทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงจึงได้โทรไปสัมภาษณ์คุณบุ๋มปนัดดาถึงเรื่องราวดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่า
คืออันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราทำงานตรงนี้มานานแล้วเราเจอมาบ้างอะนะคะ ที่เป็นเคสแบบนี้แต่ส่วนใหญ่เราไม่เคยพลาดเพราะว่าเออเราจะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ เราทำหลายทางในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับพื้นที่และ
อืม
connection ของเราด้วย เราจะยังไม่เคยโอนไปก่อนก่อนที่จะเห็นสภาพจริงค่ะ ดังนั้นเคสนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
แต่มาฉุกใจตรงเบอร์บัญชี แล้วก็เลยเอาเบอร์บัญชีเนี่ย ชื่อเจ้าของเบอร์บัญชีที่คุณน้องก็ส่งมาเนี่ย ไปให้ผู้ใหญ่บ้านดูเขาก็เลยรู้ว่าอ้าวนี่ญาติผมเอง
อืม อ้าว
แต่เปลี่ยนชื่อ ตอนมาหลอกเราอะเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยเรียกเขามาคุยว่าตกลงอะทำอย่างนี้ทำไมเขาบอกเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำโดนแฮ็กมือถือ
ค่ะ
บอกว่าคนแฮ็กมือถือมันไม่ส่งเบอร์บัญชีถูกต้องมาหรอกลูก
อืม
โป๊ะแตก
แสดงว่าเขาก็ทำเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเลยไหมคะพี่บุ๋มมองว่า
คนในพื้นที่ใช่ค่ะทำเป็นครอบครัว แล้วคนในพื้นที่ก็แจ้งมาว่าไม่ได้ทำกับเราคนแรก ดีนะที่เราไม่ได้โอน แต่คนอื่นอ่ะมีเคยมีโอนไปเขาก็ล้มแพะเลี้ยงปาร์ตี้กันในบ้านเลยอ่ะ
อืม โอ้โหทำเป็นครอบครัวเลยอย่างนี้
เออ ใช่ เราก็เลยรู้สึกแย่ตรงที่แบบเฮ้ยในช่วงสถานการณ์ที่ที่ทุกคนลำบากอย่างนี้เนี่ยบุ๋มเชื่อว่าน้ำใจของของคนไทยเนาะเราก็ช่วยเหลือกันเนาะแต่มันไม่ควรมาทำอย่างนี้ไงฉวยโอกาสไงตัวเองไม่ได้ลำบากขนาดนั้นมันเสียเวลาเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ อืมท้อไหมคะพี่บุ๋มเจอแบบนี้เข้าไป
อืม อืมไม่ท้อค่ะ แต่ก็ไม่ชอบ
อืม
คือเออดีนะที่ทีมงานเราแบบเข้มแข็งกันมาก <laughs> ถึงขนาดเราเช็คทุกเคสไงเราเอาคนลงไปไปพื้นที่จริง คือไม่ได้แค่อ่านแล้วโอนอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่เคยทำอย่างนั้น
พี่บุ๋มคะฝากถึงคนที่แบบไม่ได้เดือดเดือดร้อนจริงๆแต่ส่งมาป่วนเป็นมิจฉาชีพหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะ บอกว่าอย่าทำชั่วในช่วงนี้ <laughs> อย่าทำอย่าเลยขอร้องล่ะ
อย่าซ้ำเติม
เออ อย่าซ้ำเติมคนที่เขาแบบลำบากตรงนี้ให้คนที่เขาลำบากจริงได้รับความช่วยเหลือก่อน ตัวเองยังพอเอาตัวรอดได้ หรือว่าไม่ได้ลำบากอะไรอย่าเอาเปรียบคนอื่นค่ะ
ค่ะ
อย่าฉวยโอกาสตรงนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี และยิ่งถ้าเกิดอายุน้อยๆแล้วทำขนาดนี้เนี่ยนะหนูเอ้ยหนูน่ากลัวมากเลยลูก